สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าก็วันนี้นะครับ จะพามา ทำฟาร์มนะครับ ทำฟาร์มก็ที่เขาพูดพูดกันนะครับ ก็คือการ เอาเหรียญไปฝากนะครับ เพื่อรับเป็นดอกเบี้ยนะครับ บางคนซื้อเหรียญมานะครับ แล้วก็ติดดอยหรือบางคนซื้อมาเพื่อถือเพื่อเก็บนะครับ ระหว่างถือเนี่ยก็อยากให้มันงอกเงยนะครับ เหมือนเราไปฝากธนาคารนะครับ แต่ว่า ในส่วนของ DeFi เนี่ย ในการฟาร์มเนี่ยเหมือนเราเอาเหรียญนะครับ เราไปฝากไว้นะครับ แล้วในเว็บพวก DeFi พวกนี้นะครับเขาก็จะมีเป็น pool เป็น pool นะครับสำหรับให้คนมาแลกเปลี่ยนเพิ่มสภาพคล่องต่างๆนะครับ แล้วก็ เขาก็จะได้ค่าธรรมเนียมตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งนะครับเป็นเป็น กำไรเป็นผลตอบแทนให้เรานะครับ บางที่ก็เอาไปปล่อยกู้นะครับ ปล่อยกู้ดอกเบี้ยเป็นรายวันนะครับ บางที่ก็เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ หรือบางบางเว็บนะครับที่มีคนมาใช้งานเยอะนะครับ ก็ มีคนมาใช้งานหรือฝากเงินเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงนะครับ เว็บ DeFi ที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็เราก็ต้องคอยตรวจสอบให้ดูนะครับ เพราะว่าให้ดีนะครับ เพราะว่าบางเว็บเนี่ย ดอกเบี้ยสูงนะครับ แต่เป็นมิจฉาชีพก็มีนะครับ ต้องเอาที่ ต้องหาเว็บ DeFi ที่เขาได้รับการพวก Audit Code มีความน่าเชื่อถืออันดับต้นๆ คนใช้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ ยกตัวอย่างนะครับที่คนใช้เยอะนะครับ ตัวต้องบอกก่อนว่าไอตัวเว็บ DeFi เนี่ยมันจะมีรันหลายหลาย chain นะครับ โดยที่หลาย chain ก็คือเป็น เครือข่ายนะครับ เหมือนเครือข่ายมือถือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก พวกนี้นะครับ ที่นิยมหลักๆนะครับ ก็จะมีสอง chain นะครับ บี เอส ซี แล้วก็ อี ที เอช นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย chain นะครับที่ที่เราไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ตัว บี เอส ซี ก็คือ Binance Smart Chain นะครับ ที่คนนิยมใช้เพราะว่าค่าธรรมเนียมในในการทำธุรกรรมนี้ถูกมากนะครับ ถูกมาก อย่างเว็บดังๆนะครับที่เรารู้จักกันก็จะเป็นพวก Pancake Swap นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูหน้าตาแอปพลิเคชันหน่อย นะครับ ก็ ตัว หลักๆของเขานะครับ ก็จะเป็นสำหรับมา swap เหรียญซื้อขาย ในนี้นะครับ โดยที่ ฟังก์ชันอื่นๆเขานะครับ ก็จะมีพวกฟาร์มนะครับ พวกฟาร์มหมายถึงการที่เราเอาเหรียญนะครับ ไปฝากนะครับ เพื่อ กินดอกเบี้ยนะครับ ก็บางเหรียญที่มีความผันผวนสูงนะครับ เราก็ต้องคอยระวังให้ดีนะครับ อย่างเช่น ที่เขานิยมกันนะครับ ก็จะเป็นพวก stable coin นะครับ พวก ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี นะครับ แต่ถ้าเป็นคู่เหรียญที่มันมีความผันผวนสูงนะครับ ก็ต้องระวัง เรื่องการเหรียญเราจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเอาเหรียญอีกฝั่งหนึ่งมาซื้อให้มัน balance กันนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนมากที่ปลอดภัยนะครับ เราจะ เลือกเป็นเป็น pool เป็น pool อย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะว่า มันสามารถ ฝากเดี่ยวๆได้นะครับ เดี่ยวๆหมายถึงคือฝากเหรียญเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้เป็นเป็นคู่เหรียญนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยหน่อย แต่ว่ามัน มันก็จะได้เรื่องของความปลอดภัยของเราเหรียญเราจะไม่หายนะครับ อย่างอย่างตัวเนี้ยเค้กนะครับ สมัยก่อนผมก็ฟาร์มอยู่แต่ว่าตอนนี้เหรียญราคามันขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ เอ้ยไม่ใช่ผลตอบแทนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ลองคำนวณดูครับ ต่อวันก็ ศูนย์จุดสองสี่ ถือว่าไม่น้อยนะครับ ถึงวงวงการนี้มันถึงจะมา จะมาตบพวก ธนาคารนะครับ เป็นพวกเงินฝากเงินอะไร แต่ว่า ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมก็ ต้องต้องศึกษาครับ แต่ถ้าเป็นฝากแบบนี้นะครับ เป็นเว็บที่เชื่อถือได้ที่มีคนใช้งานเยอะนะครับ ตัว Pancake Swap เนี่ย จะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ บน Binance Smart Chain นะครับ ที่มีคนใช้เยอะนะครับ ส่วน ฝั่ง บี เอส ซี ก็จะมี Uniswap นะครับ แต่ว่าไอ้ฝั่งไอ้ฝั่ง อี ที เอช นะครับ ตัวนั้นน่ะจะค่าธรรมเนียมแพงนะครับ คนก็เลยย้ายมาฝั่งนี้กันหมดนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวันก็ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะจะไม่มาฟาร์มนะครับ ในในเว็บนี้นะครับ ผมซื้อเหรียญเบรกไว้นะครับ Bakery Swap นะครับ ก็คือ อ่า พูดง่ายๆก็เหมือน Copy มาจาก Pancake Swap นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวนี้เขาจะ แตกลายนะครับ ก็คือมี Swap เหรียญซื้อขายนะครับ หรือมีการฟาร์มต่างๆนะครับ แล้วก็โดยที่เหรียญนี้นะครับ เขาก็จะเน้นไปทางเรื่องพวก เอ็น เอฟ ที นะครับ ตอนนี้เขาสามารถใช้ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที ก็คือ ยาวครับ ถ้าพูดถ้าถ้าพูดให้พูดต่อมันก็ ก็ยาวก็คือเหมือนเป็น เป็นโทเค็น ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อ่า ก็คือมันเป็น เป็นของสะสมในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เป็นทรัพย์สินในรูปแบบดิจิตอลที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ยกเดี๋ยวให้พาไปดูตัวอย่างนะครับ ก็คือในเว็บนี้เพื่อนๆสามารถ คนที่เป็นพวกเรียนพวกศิลปะมาหรืออยากเอาเพลงหรือพวกเพลงพวกภาพถ่ายต่างๆ มาขายนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เอามาตั้งขาย แต่ถามว่าจะมีคนซื้อไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยู่ที่การโปรโมทของเรานะครับ แต่ว่าตัว Pancake Swap เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันที่ว่าใช้ไอตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ย ปกติเราใช้โทเค็นพวกเหรียญ บี เอ็น บี ต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ไปฟาร์มพวกเหรียญเค้กนะครับ ไปฟาร์มเพื่อที่เอาผลตอบแทน แต่ว่า พออมา Bakery Swap นะครับ เขาใช้ เอ็น เอฟ ที นะครับในการ staking นะครับ ก็คือในการฟาร์มเพื่อรับผลตอบแทนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที เค โอ เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็ถ้าเอาถ้าเอา เอ็น เอฟ ที ของ ที เค โอ นะครับ ไป ไป staking นะครับ ก็จะได้เหรียญ ที เค โอ กลับมา ปกติเราจะใช้เหรียญ ฟาร์มเพื่อได้ผลตอบแทนเป็นเหรียญตัวนี้ใช้ เอ็น เอฟ ที ฟาร์มเพื่อ รับเหรียญ ที เค โอ นะครับเพื่อรับเหรียญเป็นผลผลผลตอบแทนนะครับ มันก็สร้างความแตกต่างนะครับ แล้วก็เขาก็ ดึง พวก ตัว ตัวเว็บเกมนะครับ พวกแพลตฟอร์มเกมต่างๆนะครับ มามาร่วมนะครับที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ สามารถใช้ขุดได้นะครับ เหมือนเราเคยเห็น ถ้าเคยผ่านๆจะเห็น ที แอล เอ็ม นะครับ ที่ว่าซื้อการ์ดมานะครับ เพื่อ ซื้อการ์ด เอ็น เอฟ ที มาเพื่อจะขุดเหรียญ แอล ที เอ็ม นะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆเหมือน เราเอาเอาเงินหรือเอาเหรียญเราเนี่ยไปซื้อ เอ็น เอฟ ที เหมือนเราไปซื้อพวกการ์ดจอพวกคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะมาขุดเหรียญนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเราไม่ต้องลงเป็น เพื่อ เครื่องมือฮาร์ดแวร์นะครับ เราใช้ เอ็น เอฟ ที ในการขุด เขาก็จะมีกำลังขุดของเขา แต่ อันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆนะครับของ Bakery Swap นะครับตอนผมได้มานั้นราคาเหรียญอยู่ที่ ตัว Bakery Swap นะครับ ก็ มีเหรียญเบรกนะครับ ผมอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องขออภัย ก็มีเหรียญเบรกเนี่ย เป็นเงินที่ใช้ภายในเว็บ เป็นเหรียญประจำเว็บเขานะครับ ตอนนั้นผมได้มาหนึ่งดอลลาร์กว่าๆนะครับ พอเปิดตัวนะครับ เปิดตัวฟังก์ชันมี Bakery Gallery ตัวนี้เขาจะเขาก็จะแยกต่างหากนะครับ เอ็น เอฟ ที ที่ศิลปินนะครับดังๆนะครับ เข้ามาขาย อันนี้คือเขาทำแยกให้ แต่บุคคลทั่วไปเนี่ยก็สามารถไปลงขายได้พวก ศิลปิน พวก นักร้องต่างๆเนี่ยไปขายงานในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ พอเขาเปิดฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ฟังก์ชันพวก เอ็น เอฟ ที ของพวกศิลปินดังๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็เปิดไอตัวแพลตฟอร์มเกมดึงแพลตฟอร์มเกมต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับทำให้ เหรียญตอนนี้นะครับ พุ่งขึ้นไปประมาณ สี่ บาท ห้า บาทนะครับ ที่ผมจะพูดให้ฟังเนี่ยก็คือว่าไอตัว ตัวเนี้ยนะครับ ไอพวกเว็บ DeFi ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญ ในใน ใช้ในเว็บของเขานะครับ เราก็ดูพยายามดูว่าตัวไหนเหรียญเขาพื้นฐานดีนะครับ หรือมีอนาคตที่จะเติบโตได้นะครับ เราก็ดูตัวนั้นนะครับ ตัว Bakery Swap นะครับ เหรียญ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยขึ้นไป หก บาทหกดอลลาร์กว่าๆนะครับ ก็ สี่ห้า เด้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ นะครับ ราคาล่าสุดตอนนี้นะครับอยู่ สี่จุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อเหรียญนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการฟาร์มนะครับ ก็คล้ายๆกับเว็บ DeFi เกือบทุกเว็บนะครับ จะทำงานคล้ายๆกันก็คือ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือฝากแบบคู่เหรียญนะครับ ก็เหมือนกับว่าเอาเหรียญสองเหรียญเนี่ยมาหารครึ่งกัน โดยมูลค่าเนี่ยจะเท่าๆกันเพื่อรวมเป็นหนึ่ง บี แอล พี บางเว็บก็ใช้คำว่า แอล พี นะครับ รวมเป็นหนึ่งเหรียญ เพื่อที่ไป ไปฟาร์มนะครับ แล้วได้ผลตอบแทน ค่อนข้างสูง แต่มันก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่า เมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมูลค่ามันลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะดึงอีกฝั่งหนึ่งมาขายเพื่อรักษา balance กัน มันก็มีโอกาสทำให้เรา เสียเหรียญได้นะครับ ในที่นี้มือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ ฝากเป็นเหรียญเดียวๆนะครับ เช่น เหรียญเบรกนะครับ ถ้าใช้เหรียญเบรก stake นะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นเหรียญเบรกนะครับ โดยที่กำไรนะครับต่อปีนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งสี่ ก็ดีกว่าเราถือทิ้งไว้นะครับ เพราะ อย่างผมมองว่าเหรียญนี้มีอนาคตนะครับ ผมจะซื้อเก็บไว้สักพักใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะ มาฝากตรงนี้นะครับ หรือ เราอยากได้อย่างอื่นนะครับ อยากได้เหรียญอื่นนะครับ ก็บางทีก็ฝากเหรียญเบรกนะครับ แล้วก็ได้เป็นเหรียญอื่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็อาจจะยังเว็บนี้นะครับ ก็อาจจะยังใหม่ๆเปิดได้ไม่นานมากนักนะครับ แต่ว่า volume ตอนนี้ก็มีคนใช้เยอะมากนะครับ เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที บน Binance Smart Chain นะครับ ก็ไม่อยากให้มองข้ามเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีนะครับ วิธีฟาร์มนะครับเพื่อรับผลตอบแทนนะครับ ก็อันดับแรกเพื่อนๆต้องมี wallet นะครับมีพวก Trust Wallet อย่างอย่างตัวเนี้ยที่ผมพาทำเนี่ย เราฟาร์มผ่าน SFP Wallet นะครับ เป็น SafePal Wallet ที่ผมเคยแนะนำไปคลิปก่อนหน้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่ผมแนะนำเพราะว่าอะไรมันง่ายนะครับ มันง่ายมันจบในที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเก็บเงินนะครับในการฟาร์มนะครับ แล้วก็ในการเทรดนะครับ มันจบในแอปเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขามีตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ที่เพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราสนใจก็สั่งซื้อมาเล่นกันได้นะครับนะครับตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพาฟาร์มนะครับ ก็จะต้องใช้ไอตัวเครื่องมือตรงนี้ด้วยนะครับ ในการเป็นกุญแจที่ที่เราจะอนุญาตให้ให้เงินเราออกนะครับ จากกระเป๋าเรานะครับ ก็จะต้องผ่านตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้เป็นกุญแจเรานะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะผมมีเหรียญเบรกอยู่นะครับผมก็จะฝากเหรียญเบรกนะครับ เพื่อรับผลตอบแทนเป็นเหรียญเบรกนะครับค่าตอบแทนผลตอบแทนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมรับได้นะครับ เพราะว่าผมจะถือเหรียญนี้ไปสักพักนะครับ ก็ในการฟาร์มนะครับในการฟาร์มก็จะมีสอง step นะครับ step แรกเนี่ยก็จะเป็นการอนุมัติสัญญาก่อน เหมือนเราจะไปฟาร์มนะครับ เราก็ต้อง approve break ก่อนอันดับแรกนะครับครับเราในการ approve เนี่ยเราก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นค่าแก๊สนะครับนะครับเป็นค่า fee นะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมโดยพวกเว็บพวกนี้นะครับ จะรันอยู่บน Binance Smart Chain ค่าธรรมเนียมจะถูกนะครับออยู่ ห้า บาทนะครับ โอเค ผมก็จะกด ยอมรับนะครับ ทีนี้ผมมีฮาร์ดแวร์นะครับโดยถ้าบางคนนะครับไม่มีฮาร์ดแวร์ก็จะต้องใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ แต่ตัวพอผมมีฮาร์ดแวร์นะครับ ผมจะต้องใช้ตัวเจ้าฮาร์ดแวร์เนี่ย สแกนนะครับ คิว อาร์ code นะครับ เพื่อ อนุมัติธุรกรรมนะครับของผมนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ พอดี ใช้กล้องมือถือ นะครับ ถ่ายอาจจะไม่ไม่เหมือนมืออาชีพนะครับ แต่ว่า อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้มันก็จะขึ้นโชว์ว่าเราจะทำธุรกรรมนะครับ อนุมัติตรงนี้นะครับ จะเสียค่าธรรมเนียมโดยจ่ายเป็น บี เอ็น บี นะครับ ตัวนี้ผมก็จะขออนุญาตไปใส่รหัสผ่านก่อน step แรกของตัวฮาร์ดแวร์ที่มันจะปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่า หนึ่ง เราต้องเอาตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยไปสแกนตรงโทรศัพท์ก่อนนะครับ อพอผมสแกนเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน ทีนี้ผม ก็จะใส่รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสก่อน ครับพอผมใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บ ทีนี้ ไอตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็จะ เด้งบาร์โค้ดขึ้นมาสามบาร์โค้ดนะครับ โดยการสุ่มเป็นบาร์โค้ดไม่ซ้ำกันนะครับ วิ่งวนนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับ พอพอตัวฮาร์ดแวร์เราขึ้นบาร์โค้ดแล้วใช่ไหมครับ อ่าเราสแกนเอาฮาร์ดแวร์สแกนจากตรงนี้ใส่รหัสนะครับ ตัวนี้ขึ้นบาร์โค้ดเราก็กด next นะครับ แล้วเราก็เอาตัวโทรศัพท์เนี่ย มาสแกนบาร์โค้ดที่ตัวเครื่องอีกทีนะครับ สังเกตว่าไอตัวบาร์โค้ดฝั่งนี้นะครับ มันจะวิ่งตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ต้องสแกนประมาณสามบาร์โค้ดนะครับ เมื่อครบสามบาร์โค้ดเนี่ย เราก็ค่อยกด confirm นะครับ เท่ากับว่าเราอนุมัติออกแล้วนะครับ ถามว่าตัวฮาร์ดแวร์มันเพิ่มความปลอดภัยให้เรา มากแค่ไหนนะครับ ก็คือ ถ้าใครไม่มีฮาร์ดแวร์นะครับ ก็จะเอาเงินออกจาก wallet เราไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็อนุมัติไปเสร็จแล้วนะครับ อีก step หนึ่งนะครับ step ต่อมานะครับ เราก็จะ ดึงเอาเหรียญเบรกของเรามานะครับ สมมุติว่าผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เบรกนะครับ ผมก็สมมุติว่าผมจะฝากทั้งหมดนะครับ ผมก็กด confirm นะครับ อันนี้เป็นการฝากเหรียญ ใน step นี้เราก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โดยรวมก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ สองรอบนะครับ ก็ถือว่าถูกมาก ถูกกว่าฝั่ง อี ที เอช มากนะครับ ก็ผมก็จะกดโอเคนะครับ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ขั้นตอน ให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ผมก็ใช้ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ สแกนบาร์โค้ด จากโทรศัพท์ผมนะครับ เขาก็จะขึ้นมาว่าจะ เราจะทำธุรกรรมนะครับ โดยการ อนุมัติ คำสั่งตัวนี้นะครับนะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสผ่าน พอผมใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ ผมก็จะกดโอเคนะครับ แล้วตัวฮาร์ดแวร์นะครับ มันก็จะเด้งบาร์โค้ดขึ้นมาอีกรอบนะครับ อ่า ก็จะเด้งบาร์โค้ดขึ้นมาอีกรอบ สาม บาร์โค้ดวิ่งวนนะครับ โดยการสุ่มบาร์โค้ดที่ไม่ซ้ำกันนะครับ จากนั้นผมก็กด next นะครับ ที่โทรศัพท์นะครับ มันก็จะ ขึ้นให้เราสแกนนะครับ เราก็ไปสแกน ตัวบาร์โค้ดที่ฮาร์ดแวร์แล้วเราก็กด confirm นะครับ ครับ เมื่อเรากด confirm นะครับ ก็รอให้เขาทำธุรกรรมนะครับ พอทำธุรกรรมเสร็จนะครับ เขาก็จะขึ้นว่าเราฝากไปแล้วนะครับ หนึ่งสี่เก้าแปด เบรกนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผลตอบแทนของเรานะครับ เมื่อ เหรียญมัน เราฝากไปแล้วนะครับ แล้วเขาให้ผลตอบแทนมาเนี่ย เราก็จะมาเก็บกดตรงนี้นะครับ เก็บเกี่ยวหรือว่า เก็บดอกเบี้ยเงินฝากของเรานะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากเก็บตอนไหนนะครับ ก็ มันก็จะเป็นการ เหมือนการฝากเงินนะครับ ไม่ให้เงินเราแบบว่าเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ยเสียเปล่านะครับ โดยที่มันไม่สามารถทำเงินให้เรานะครับ บางคนก็สายฟาร์มเลยครับ สายฟาร์มซื้อเหรียญ มีเหรียญเหรียญสายฟาร์มเนี่ย ก็ตามเว็บต่างๆนะครับ หรือจะเป็นเหรียญ Stable Coin นะครับ บางบางช่วงที่ บี ที ซี ลงนะครับ เขาก็จะขายนะครับ ในระหว่างที่รอ เป็นขาขึ้นรอบใหม่ หรืออะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะเอาพวก Stable Coin มาฝากนะครับ เพราะว่า ไอเหรียญพวกนี้มันไม่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามัน มันผันผวนน้อยนะครับ อ่าแล้วก็ในการฝากเหรียญเดี่ยวๆ มันก็จะมีความปลอดภัยในเรื่องการไม่สูญเสียเหรียญนะครับ อ่าอย่างตัวนี้เป็น ฝากแค่เหรียญเดี่ยวๆนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวเสียเหรียญ แต่ว่าถ้าคนอยาก ฟาร์มนะครับ ฟาร์มใน ฟาร์มแบบคู่เหรียญแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือ คุณก็ต้องมารวมเหรียญตรงเมนูนี้นะครับ คุณก็ add ไปนะครับ เช่นสมมุติว่า คุณจะรวมเหรียญ เหรียญเบรกนะครับ จะฟาร์มคู่กับ บี เอ็น บี นะครับ สมมุติว่าคุณ จะ หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ มีค่าตอนนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ เบรกนะครับ ก็คือมูลค่าโดยรวมที่ตีออกมาเป็นเงินแล้วเนี่ยต้องเท่ากันนะครับ แล้วคุณก็ กดรวมเหรียญนะครับ พอกดรวมเหรียญเนี่ยมันจะได้ชื่อเหรียญเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ชื่อเหรียญเป็นเหรียญแบบนี้ นี่ครับให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเบรก บี เอ็น บี บี แอล พี นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเป็นผลตอบแทนนะครับ แต่ละเหรียญผลตอบแทนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คู่เหรียญนะครับ แล้วแต่คู่เหรียญ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ใช้เหรียญเบรกนะครับ ฟาร์มเพื่อรับเหรียญ ที เอส เอ นะครับ หรือใช้เหรียญเบรกเพื่อฟาร์มเพื่อรับเหรียญ ที แอล เอ็ม นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็เมื่อเราได้เหรียญพวกนี้มาก็ทำเหมือนขั้นตอนที่ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้คือที่เขาเรียกว่าฟาร์มก็คือการฝากกินดอกเบี้ยนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ การฝากเหรียญเพื่อกินดอกเบี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะมาพูดถึง เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที ผมมี ยกตัวอย่างนะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเปรียบเสมือนเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ โดยอันนี้คือกระเป๋า wallet ผมใช่ไหมครับ ผมมี เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่งก็คือเป็นโปรไฟล์ของ Pancake Swap นะครับ ที่ผมซื้อไว้นะครับ ถามว่า มันคืออะไร เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ เรื่องการ ฟาร์มนะครับ วิธีการฟาร์ม แล้วก็วิธีการ ใช้งานผ่านตัว wallet นะครับ ว่าว่าทำงานยังไงนะครับ วันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แนะนำกันได้นะครับ หรือถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ หรือเพื่อนๆสนใจอยากสั่งซื้อตัวฮาร์ดแวร์นะครับ จากเว็บเขาโดยตรงนะครับ ก็ดูลิงก์นะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็คือไปสั่งซื้อจากเว็บเขาโดยตรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นแบบ แบบ pre-order ครับ ต้องต้องรอหน่อยนะครับ แล้วก็การสั่งจากต่างประเทศก็ใช้เวลาส่งหน่อย เพราะว่าของตอนนี้จะขาดนะครับ ของขาดอย่างของผมเนี่ย ก็สั่งตั้งแต่ ตั้งแต่เหรียญเปิดตัวแรกๆเลยนะครับ ก็ใช้เก็บเหรียญ ต่างๆนะครับ เก็บได้ทุกเหรียญนะครับ เก็บได้ทุกเหรียญที่มีบน Binance หรือเหรียญพวก แอล พี ต่างๆนะครับ เก็บได้เลยนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กระเป๋าเรานะครับ ใช้ดีมากครับ มีกล้องกล้องหลังนะครับ มีจอ มี คิว อาร์ code สแกนได้สบายมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็กดสั่งตรงลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้ วันนี้ ขอจบ วิธีการฟาร์มเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ